ทายกับน้องกะเพรายามเช้าครับ นะ กินนมอิ่มแล้วครับ อารมณ์ดีแล้วครับ ใช่ไหม
กะเพรา
อารมณ์ดีแล้วใช่ไหม อารมณ์ดีไหมครับ อารมณ์ดีอ่ะโอ้ยไม่อารมณ์ดีโอ้ขอโทษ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 อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีเนาะโอเคโอเค อารมณ์ไม่ดีหรอ ไม่อิ่มหรอ มาตั้งมันยิ้มใส่เขานะเมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยนะเนี่ยอ๋อ เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยนะเนี่ยอ๋อ กินนมไหมกินนมไหมอ้ามนมไหมเนี่ยกินนมไหมเนี่ย
กินข้าว ข้าวที่กินเร็ว
นมไม่หิวอิ่มแล้วออกมาอิ่มแล้วนะ
กินเลยมา
อิ่มนมแล้วจะอยากไปไหนเดินเที่ยวเหรอ
โอ้โหเก่งจังเลย
ตัวเองอยากเดินเที่ยวแล้วเหรอเนี่ยชุดสวยเนี่ยอยากเดินเที่ยวเหรอเนี่ย
เปลี่ยนท่าท่าเลย ท่าไปท่ามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแก้ไขไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ อยากเดินเที่ยวเหรอ อยากเดินเที่ยวแล้วเหรอครับ อยากเดินเที่ยวเหรออิ่มแล้วอยากเดินเที่ยวไม่อยากนอนอยู่เฉยๆเหรอ
ตัวเขามาคอมเมนต์
ไม่อยากนอนอยู่เฉยๆเหรอ
ใจค่าของเสียเยอะ
ไม่อยากนอนอยู่เฉยๆอยากเดินเที่ยวแล้วเหรอเรายังเด็กอยู่ยังไปไหนไม่ได้หรอกยังนอนอยู่เฉยๆนี่แหละ
สุดกางเกงมันลูก
ยังนอนอยู่เฉยๆนี่แหละไปไหนไม่ได้หรอกเราอะ เนาะ
โอ้ยกินลูกนมเลยเจนนะ
ไหนได้เรานอนอยู่เฉยๆแต่เราอะไปไหนยังไม่ได้เรายังเด็กอยู
ตัวเขามาคอมเมนต์เลยที่ต่อ่ไปเลย
เรายังเด็กอยู่นะ
อ่ะไข่เจียวกินยายัง
เข้าใจไหม เรายังเด็กอยู่นะ
เมียไปใส่
เรายังเด็กอยู่
ถามมือกล้องนะเมียไปใส่เพราะว่าคลิปนั่น
เรายังเด็กอยู่นะเข้าใจไหม
ถามน้องเอ๋ว่าไอ้ผัวไปใส่นะ
ไปไหนไม่ได้เข้าใจหรือเปล่า
ผัวไปใส่แล้วน้องเอ๋ตอบ
อ๋อ
เรื่องที่ตอบนะ
ไปไหนไม่ได้เรายังเด็กอยู่ให้โตกว่านี้หน่อยแต่ค่อยไปเที่ยวได้เดี๋ยวมาก็เดินอุ้มหรอไม่ได้
ตอบคอมเมนต์เรื่อง
ไปไม่ได้เลย
เอากินเอง
ไปไม่ได้หรอกยังไปไม่ได้
เอาวันนี้ไม่เก่งเลยไม่เก่งเลยไม่เก่งเลย
ยังไปไม่ได้หรอกครับ
ไข่เจียวไม่เก่งเลย
ยังไปไม่ได้หรอกต้องโตกว่านี้นิดนึง
กินยาเลย อันนี้ไหม
ค่อยไปเนาะโอเคไหม
โอเคโอเคไม่กินแบบนี้ไม่กินครับ
โอเคไหมโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอเคนะ
อร่อยมาก
ใช่ ไหม ใช่ไหม อืม จะไปไม่ได้ยังไปไม่ได้เลยยังต้องรอสักพักก่อนนะให้ตัวกว่านี้นิดนึงน้องชินพาขับรถเที่ยวเหมือนพี่เจียวเลยเนาะ เดี๋ยวเราขับรถเที่ยวพาไปเหมือนพี่เจียวเลยตอนนี้ยังไปไม่ได้ตอนนี้หนูต้องนอนกินนมเฉยๆและห้ามงอแงเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ไอ้เรื่องนี้
เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เข้าใจหรือเปล่าทำไมต้องทำหน้ายุ่งด้วยอ่ะต้องตอบว่าโอเค โอเค understand โอเคไหมโอเค understand โอเค แค่ยิ้มก็โอรู้สึกโอเคแล้วเนาะใช่ไหมจับมือโอเค shake hand โอเคสัญญาสัญญากันนะ โอเค คนเก่งสัญญากันนะครับโอเค ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่ากะเพราชีหวานเวิร์เนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อใช่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อใช่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อลุกอยากลุกเหรอโอเคเอาร่างกายหนึ่งสองสามลุกมาลุกมา ลุกไม่ได้เอ้ยลุกไม่ได้ครับลุกไม่ได้ หนึ่งลุกไม่ได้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 ยังลุกไม่ได้แป๊บนึงชิ้นเดียวเอาหนึ่ง สองเอาลุก ลุกไม่ได้ดึงมาลุกมาลุกไม่ได้นั่นลุกไม่ได้ตัวเองยังเด็กอยู่ตัวเองต้องโตกว่านี้นิดนึงก่อนโอเคไหมโอเคไหม no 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 ไม่ร้องนะ no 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 เดี๋ยวอยากให้ no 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 no
โอเคไหม
นอนไม่อิ่มอ่ะยังไม่อิ่มเนาะเอ้ยเผาฉี่ยังไม่อิ่มเลยมาชวนคุยอยู่ได้ขัดจังหวะเขาหิวนมเนาะ
ขึ้นไปข้างบน
โอ้ยโอเคขอกินนมก่อนแป๊บนึงนะคะ
ก็ไปวันที่หนึ่งอัน
โอเคอิ่มเรียบร้อยค่ะอิ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยอารมณ์ดียัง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 
ของอันนี้ของกินไม่หรอ
อารมณ์ดียังครับอารมณ์ดียังเนี่ยอารมณ์ดียังคนสวยอารมณ์ดียัง อารมณ์ดีแล้วเหรอไม่เอานะไม่อยากเที่ยวนะไม่ต้องเที่ยวหรอกเดี๋ยวก็เที่ยวลุกไปไหนเล่าอัดหนึ่งสอง ลุกไม่ได้หรอกนะลุกได้หรอกนะยังเด็กอยู่นะ น่ารักนะยังเด็กอยู่นะอยากเที่ยวไหนยังเที่ยวไม่ได้ยังเที่ยวไม่ได้ยังเที่ยวไม่ได้หนูยังเที่ยวไม่ได้ครับ ยังเที่ยวไม่ได้นะหนูต้องรอให้โตกว่านี้นิดนึงก่อนนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวก็เที่ยวนะอิ่มแล้วก็ต้องนอนเฉยๆแล้วอิ่มแล้วก็ต้องพักผ่อนแล้วไม่ได้ไปไหนแล้ว อิ่มแล้วต้องพักผ่อนจะไปไหนเลยไหนไม่ได้อยู่แล้วเราอะ เรายังเด็กอยู่จะไปไหนได้เราเนี่ยต้องนอนอย่างเดียวเข้าใจไหมโอเค โอเค understand ไหม understand เลยเหรอ เหรอโอเค โอเค นี่ก็เอาลงเปนอนเนาะ เอาลงเปนอนนอนก่อน เป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กเข้าใจไหมเป็นเด็กก็ต้องกินนมเสร็จก็ต้องนอนเปเข้าใจไหมนอนหลับตื่นมาค่อยกินใหม่ เดี๋ยวค่อยเที่ยวมันยังไม่ได้เวลาเที่ยวนะ โอเคไหม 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 โอเครู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยโอเคไหม โอเค ตอบกันว่าโอเคหรือไม่โอเคโอเคโอเคแล้วนะ โอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่องนะ โอเครู้เรื่องนอนนอนนอน กูด นอนหลับนะ น้องกะเพราขอนอนก่อนนะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องห้วยไร่แฟมิลี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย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 ค่ะ โอเค โอเคบ๊ายบายค่ะโอเคค่ะ